ปลั๊กสองขากำลังจะหมดไป สาเหตุเพราะอะไรไปดูกัน เต้ารับสองขาหรือปลั๊กสองขาที่เราคุ้นตาหรือรู้จักกันดีนั้นกำลังจะหมดไปจากท้องตลาด สาเหตุมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกประกาศบังคับใช้มาตรฐานผลิตภัณฑ์เต้าเสียบและเต้ารับ หรือมอกหนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า ซึ่งประกาศนี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้เต้ารับและเต้าเสียบที่ผลิตตามมาตรฐานมอกหนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า เท่านั้นที่สามารถผลิตนำเข้าและจำหน่ายได้ เต้ารับและเต้าเสียบที่ได้ไปต่อ ก็คือ เต้ารับสามขาที่ใช้กับเต้าเสียบแบบขากลมและขาแบน ซึ่งผลิตตามมาตรฐานมอกหนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า ยังสามารถผลิตและจำหน่ายได้อยู่ แต่ในอนาคตจะเหลือแค่เต้ารับสามขาแบบไทโอเท่านั้นค่ะ มาถึงในส่วนของเต้าเสียบแบบเปลี่ยนสายไม่ได้ ซึ่งมักจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสายสำเร็จรูป นั่นก็คือเต้าเสียบแบบไทโอ ซึ่งก็มีทั้งแบบสามขาและสองขา และในส่วนของเต้าเสียบแบบเปลี่ยนสายได้ เหลือแค่เพียงแบบเดียวที่ไปต่อได้ นั่นก็คือเต้าเสียบแบบไทโอ ซึ่งก็มีทั้งแบบสามขาและสองขาค่ะ มักจะใช้ในการต่อสายไฟ หรือเปลี่ยนเต้าเสียบที่ชำรุด และทุกคนรู้ไหมคะว่าเต้าเสียบแบบไทโอ มีแค่เพียงประเทศไทยเราประเทศเดียวที่ใช้เต้าเสียบแบบนี้ ส่วนเต้ารับที่มีขายก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เต้ารับสองขา เต้ารับสากลหรือเต้ารับ Universal เต้ารับ ยู เค เต้ารับ อี ยู หรือเต้ารับเยอรมัน เต้าเสียบแบบเปลี่ยนสายไม่ได้ เต้าเสียบสองขาไทป์ A สามขาไทป์ B สองขาไทป์ C สามขาไทป์ G สองขาไทป์ F สามขาไทป์ I เต้าเสียบแบบเปลี่ยนสายได้ เต้าเสียบสองขาไทป์ A สามขาไทป์ B สองขาไทป์ F เหล่านี้ไม่ได้ไปต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าเต้ารับตัวนั้นถูกผลิตขึ้นก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังสามารถจำหน่ายต่อไปได้ค่ะ ยังสามารถหาซื้อได้อยู่นะคะ จนกว่าเขาจะประกาศห้ามขาย และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เต้ารับสองขาหรือปลั๊กสองขาที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานกำลังจะหมดไปนั่นเองค่ะ
nano.